ฮัลโหลสวัสดีจ้า แกล้งเล่น Seraphine ใน Wild Rift อีกสักหน่อยละกัน นี่ค่ะ ความสวย Seraphine ใน Wild Rift คือทุกอย่างมันดูพลิ้วไปหมดเลยอะ นี่ค่ะ เข้ามาในเกมแล้ว สวยจังเลย เวลาเราเดินนะคะผมมันจะแบบพลิ้วๆด้วย ในคอมคือมันไม่หมุนแบบนี้นะ มันจะไม่พลิ้วแบบเนี้ย มาดูกันว่ามันจะบ้งไหม นี่แน่ skill แรก เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเหมือนในคอมนะ เดี๋ยวพอเป็น passive แล้วคือตัวเป็นเรืองแสงแบบนี้เลยเหรอ แปลกๆอ่ะ นี่ แต่ละท่าของมันนะคะ เอฟเฟกต์ไม่ได้เหมือนในคอมนะ ในคอมมันจะแลดูแบบบางๆกว่า แบบหลอกตา ในนี้มันจะแลดูแบบสีสันชัดเจน อุ้ย มาเอาอะไรคะ มาเอาอะไรเอ่ย เรายังไม่ได้ทำคลิป Seraphine ร่างนี้ในคอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำนะคะ แต่ เดี๋ยวเล่นในนี้ก่อน main ทุกแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งในคอมและในมือถือ ฉันจะ main ทั้งหมด ถอยก่อนถอยก่อน โอเค รู้สึกชอบนะคะในมือถือเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวอย่านะคะ อย่านะคะ นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยชอบ passive อะ passive อันนี้คือมันดูชัดเจนเดี๋ยวในคอมมันจะเป็นอันชิ้นเล็กๆ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ในคอมโดนไหมคะ อุ้ยเกือบตายเลยนะซินเฉา ใช่เหรอ อย่างนี้มันใช่เหรอ ว้าย มันไม่ตายล่ะ อ่ะให้ดูท่าตายอะ เป็นการลอยครอบขา นี่แน่ เอาไปก่อนครึ่งหลอด อุ้ยมันจะวิ่งมาหาฉัน มันเป็นอะไรเนี่ย บิดแคงเนี่ย ต้องการอะไร เอาอีกไหนไปก่อน โอ้ยเดี๋ยวซินเฉาข้างหลังค่ะ โอ้ย ยังไงเอ่ย นี่แน่ นางไปไหนอะ
ยังอยู่เลยค่ะ
เดี๋ยว TF ไปไหน TF เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยนะคะ อีดอก ดีนะที่ฉันฆ่าได้เนี่ย มาช่วยฉันเซ โอ้ย เกือบตาย ว่ามันเริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วนะคะ มันเริ่มแปลกๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ นางแฟดไปเลยวะ อุ้ย ซีไหวปะ กำลังวิ่งไปนะคะ ปึ๊บ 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 เอาออเรียนนั่นแหละค่ะเว้ยเขาบวกกันอีกเหรอคืออะไร เลิกบวก บวกแล้ว โอ้ย เหนื่อยใจ เขาจะเอามังกรกันแล้วนะคะ ตัวเธอขอถาม ไม่เอากันเหรอ ปึ้ง ปึ้ง นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟดหนีก่อน เกือบตาย เกือบตาย นี่แน่ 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 ต้องรวมตัวกันได้แล้วนะคะ โอ้ยแฟดมาเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเขาบวกกันอีกละ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะคะ รอก่อน ใดๆ เม็ดเดียวคือแบบโซโล่ได้เลยเหรอ ถามจริง ได้เลยเหรอ โอเค อ๋อบอได้แล้วนะคะ เฮ้ย ได้เลยเหรอ เออ นี่แน่ เออ ใส่โล่ให้จ้า อ่ะ จัดฮิวมันอีกไหน โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยค่ะ โอ้ สินเฉาแรงจัง โอ้ยนางจะวาไปไหนอ่ะ อ้าวอ๋อและประเด็นก็คือว่า มาตีหลุดจ้า บงจ้า บงไม่ไหว เล่น normal ดีกว่านะคะ รู้สึกเวลาลงแรงคนเดียวแล้วมันช็อตสติยังไงก็ไม่รู้นะสวัสดีค่ะ ไอพวก hater นี่ anti Seraphine หรอ ไอพวก anti Seraphine นี่แน่ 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 ฝั่งศัตรูก็คือเป็น hater ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการกับ hater ค่ะ เดี๋ยว hater จะจัดการฉันละไอ้ดอก โอเค จุด ignite ไปแล้วนะคะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อ่ะ อีดอก League of Fat แฟดกันนั่นแหละ ยังดีนะได้ค่ะ นางเวนี่ยังอยู่เลยอ่ะ อยากตายเหรอ เจอได้นะ นี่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 ช็อตมันนะคะ ฉันกลัวอีวัวมันมาไอเนี่ย เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ ตายจ้า ว่าไงน้องบัว ว่าไงคะน้อง hater เพื่อนเธอขิดไปแล้วว่า นี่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 ช็อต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 สติช็อตสติ ใส่โลหนึ่งเม็ด เออ นั่นแหละค่ะ มีใครอยากจะบวกไหมคะอุ้ยเดี๋ยวนี่นะนี่นะนี่นะอุ้ยเดี๋ยว โอ๊ย my god ฉันโดน hater ทำร้าย มันทำร้ายไอดอลค่ะฆ่ามันค่ะ มันทำร้ายไอดอลนั่นแหละค่ะ จัดการไปเลยค่ะ อันนี้คือแฟนคลับเรานะคะ เวนเป็นแฟนคลับเรา แบบว่าต้องมาต่อกรกับ hater อู้มันพิวจังวะ เดี๋ยวมาละมาละ Seraphine ความสวยมาละ แฟดไปเลยอีดอก นี่ มากันเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวนี่นะ โอ้ my god อีกากัดมาอีกอะ เอาอีกอะเอาอีกอะเออ ล็อกขามัน ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่นะคะไม่นะคะ โอเค ยิงมันจ้า จุด ignite ก่อน โอเค ตอดมัน อุ้ย น่าจะตายแล้ว แต่ละคนจะตายแล้ว ไม่นะเวนก็จะตายแล้ว โอ๊ย เออ นี่นะ นี่นะโอเค อีแอนนี่ แอนนี่ ตายนะคะ บอกเลย ตายนะคะ ปึ้ง ฝากไปด้วยค่ะ ฝากไปด้วย ไม่ละไม่ละไม่ละ ได้โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอเค โอเค โอ้ my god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  อีดอกจะมาช่วยกันหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ ฉันเหมือนโดนมัน3-2 4-2 ตลอดคืออะไร งงนะคะ โอ้ย ช่วยด้วยค่ะ โอ้ย โอ้ย โอเค โอ้ยวุ่นวายเหลือเกิน Triple kill ตายไปให้หมดค่ะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ Seraphine แบกเองค่ะ ดันบ้านให้ค่ะ จะได้หมดปัญหาสักทีนี่ดอก ไปอยู่เลนอื่นนั่นแหละ อยู่ข้างบนแล้วมีแต่คนลุมคืออะไร กลับแล้วค่ะ นี่ recall อีกรอบหนึ่งแล้วกัน นอนบนเตียงยั่วๆ มีใครอยากนอนด้วยไหมคะ บวกเลยจ้ะ นี่ จึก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  จึก ตอดไปนะคะ ใส่โล่ให้นาซัดก่อน อึบอึบอึบนั่นแหละ นั่นแหละ ล็อกขา ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย unstoppable ว่ะโอ้ยนาซัดเอางี้เลยเหรอ โอ้ยน่ากลัวนะคะเวน่ะ โอ้ยฉันไปก่อน โอเค ตายไปซะ ตายไปซะ แฟนทอมมันเด้ง โอ้ย นี่แน่ สโลเด็กแรดไปค่ะ วิ่ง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 ตีตีตี เวนว่ะ อย่านะคะ อย่านะคะ ยิงมันค่ะ ปุ๊บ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 โอเค เวนตาย อุ้ยแต่โอ้ ไม่นะคะ มีแต่ชายฉกรรจ์วิ่งไล่ฉันนะคะ อุ้ย หรือว่ารอด หรือว่าไม่รอด หรือว่ายังไง อะไร ฉันน่าจะรอด แต่เพื่อนน่าจะตุบ เอาไม่ตุบหรอ เดี๋ยวตามไปช่วยนะคะ ปัง เออ ไม่ตุบว่ะ เดี๋ยวเข้ามาในโล่สิ นางแบบ <laughs> ตายก่อนน่ะ โอเค โอเค เสียใจอ่ะ มันโหดก็จริงนะ แต่อุ้ยเดี๋ยวปุ๊บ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 ตายไปค่ะ โล่ Seraphine มันโหดก็จริงนะคะ ยังไม่จบ <laughs> แต่ว่ากว่ามันจะฮิวอ่ะ คือมันเหมือน Redemption อ่ะ มันจะมีระยะการปล่อยของมันก่อน เราทำดื้อที่สุดแล้วนะคะ ไป นางอยู่คนเดียวนะคะน่ะ TF อ่ะ ให้นางหันหน้ามา ปุ๊บ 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 ตายไปจ้า โดนพลังเสียงนะคะ เสียงสังหาร ขอบูได้ไหมเอ่ย อยากได้บูอะค่ะ ไปเอาที่บ้านเนาะบูอะ อ๋อที่บ้านก็มี TF เอาไปแล้วนะคะ โอเค สตอนไป จะตายแล้วเนี่ยยูอะ ไหนใครเป็น hater ฉันอีกคะ โผล่หน้ามาสิคะ ออกมาค่ะ รวมกลุ่มเนี่ย เดี๋ยวฉันจะกด ulti เลยเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวไม่เอานะคะ เรียกหมีมาเลยเหรอ อีดอกมันขี้โกงมาเรียก hater มาเพิ่ม เดี๋ยวนะคะ ปึ้ง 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 ความสวยค่ะ อุ๊ย จะได้ triple อยู่แล้ว เดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วย <gasps> เวน เกือบตายแล้วเวน เอาตัวนี้ก็ได้ กดไลค์จ้า ดันบ้านดีกว่า ดันบ้านอีกอุ้ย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  ฮิวก่อน บึ้ง ก็ฮิวแรงนะคะ ท้ายๆเกมนะจะฮิวแรงละ แต่กว่าจะฮิวแรงอ่ะ ก็ท้ายเกมแล้ว เพราะฉะนั้นก็ จะบอกว่ามันเป็นตัว OP ไหม มันใช้ scale late game แล้วกันเนาะ ตัวเนี้ย คือมันจะไม่ได้เก่งเลยนะคะ Seraphine อ่ะ มันจะต้อง late game หรืออะไรอะไรพึ่งทีมอะไรเงี้ย ก็จบแล้วนะคะ อีกสักเกมละกัน ความยั่วความฉ่ำ อีกหนึ่งเกมนะคะ ไปค่ะ ชอบนะ โมเดลมันสวยจังเลยอะใน Wild Rift อะอยากให้การขยับผมในคอมมันแบบผิวเหมือนในมือถือด้วย ในมือถือคือมันผิวมากเลยไหน hater คนไหนจะโผล่หน้ามาอีกคะ ตอดไปก่อนนะคะ ตีป้อม แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อคะ มันยังไงต่อล่ะ ทศ อุ้ยใครสะไปนู่นแล้วค่ะ ปังปังดอกทอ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  โอ้ย นี่แหละ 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 หลบได้ค่ะ โอ้ยโอ้ย โอเค ช่วยด้วย โอ้ย มันตาย มันตาย อันติเพิ่งจะมาตอนที่ฉันตายคืออะไรเนี่ย ใครสะหนีป่ะน่ะ หนีได้ป่ะน่ะ โอ้ยไม่ได้ แรงนะ ใครสะโดนด้วย โอ้ยน่าจะตายป่ะเนี่ย เดี๋ยวใส่โล่ให้นางก่อน โอเค ปึ๊บ ตายไปซะ จะตายละ รีเซนฝั่งนู้น บึ้ม อุ๊ย ยั่วมาก <laughs> นาง sniper เนี่ย พอเวลาเล่นแบบธรรมดา ทีมมันไม่ช็อตสติอะเวลาเล่น rank คนเดียวทำไมมันช็อตสติกันจังวะ อะไรอะไร มาทำอะไร อุ๊ย ปัง นี่ค่ะ ตายไปเลยนะคะ ไปแอบช่วยยาโอะ โอเค มาแล้วค่ะยาโอะ ปุ๊บ พร้อมไหม พร้อมไหม Can you feel the rush now ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วล็อกขาโดนด้วยนะ โอเค อีกนายโยยาโอะสิโยเนะอะไร จะพูดโยเนะนะเซนเรียวมา เดี๋ยว มาเอาอะไรคะ มาเอาอะไรคะ ปึ้ง ตายไปซะ เกือบตายแล้วเรา ใส่โล่ให้ โอ๊ย มันจะฆ่าฉัน ฟิตมันจะฆ่าฉัน เกือบตาย อุ๊ย อากาลิอยู่ข้างหลัง แต่ว่าฉันอยากตบฟิตก่อน แต่ว่ามันไม่ตาย มันเตะฉันคนเดียวเลยคืออะไรวะ ตายไปให้หมด เฮ้อ ไปก่อน ไปก่อน อย่าให้มันเห็นก่อน โอเครอดแล้ว เดี๋ยวจะฮิวเลือดให้นะคะ ฉ่ำๆ ก็ไม่ฉ่ำนะ ฮิวเบา เออ ฉันจะกด ulti นะ ฉันจะบึ้ง อุ้ยเดี๋ยว skill ไปใส่ทางไหนน่ะ โอเค passive ฉันฆ่าได้วะ ใส่โล่ให้ ไม่นะคะยาโอตายแล้ว ปึ๊บปึ๊บ killing spree เลยจ้าเพื่อนฉัน ฆ่ามันค่ะพศทั้งหลาย ตรงกลางก็ยังไง จะไปตรงกลางเลยเหรอ แต่เดี๋ยวนะคะ เพื่อนเราโดนแต่ฉันมีโล่ให้นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค เดาถูกด้วย unstop ว่ะ ไม่ได้เดาถูกหรอกมันอยู่ตรงนั้นแหละ มันอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา อุ้ยเดี๋ยวนะคะ โอ้ my god ฆ่ามันค่ะ dominating ไคสะคือเกิดไม่ไหวแล้วนะคะ สู้มันค่ะ แกงเรามันปัง ก็เนี่ยแหละเนาะ Seraphine แบบคอยซับจนไคสะเกิด take credit ตัวเองนิดนึง ซึ่งบึ้ม เชิญไปสู่เขตค่ะ ชนะแล้ว สนุกมาก ก็เอาประมาณนี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คิดว่าสกิน Seraphine อันนี้สวยไหม คุ้มค่าแก่การซื้อไหม ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ คือแบบเรา main Seraphine นะคะตอนนี้ เราคิดว่าทุกอย่างของนางคือคุ้ม คือดีไปหมดนะคะ แล้วนางก็โหดด้วย เอาเป็นว่าไงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย